กดไปที่เมนูนะครับ เมนูนะครับ แล้วก็มาตรงนี้นะครับ เราก็เลือกไปที่ Wi-Fi Setting นะครับ ให้กดเข้าไป แล้วก็เลือกไปที่ Reset Setting นะครับตรงนี้เพื่อที่จะให้มันล้างค่าเก่าๆทั้งหมดออกไปก่อนนะครับ แล้วก็ตอบโอเคนะครับ ให้มัน Reset การตั้งค่าเดิมทั้งหมดทิ้งไปก่อนนะครับ โอเคครับ ตอนนี้แล้วเราก็มากดนี้กดค้างไว้ โอเคนะครับ เราก็จะเริ่มใส่ใหม่เลยว่าชื่อของอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ ผมก็ตั้งชื่อว่า G7X แล้วกันแค่นี้แหละพอละ เรียบร้อยแล้วโอเคไป for มือถือ โอเค search โอเค ตอนนี้เป็น SSID G7X 212 นะครับ เดี๋ยวเอามือถือตัวนี้ connect เข้าไปใหม่นะครับ น่าจะต้องได้ละปึ๊บ เปิด Wi-Fi นะครับ แล้วก็ปิดแล้วเปิดใหม่โอเค เจอแล้วครับ 212 ตัวนี้ปุ๊บ กดไปเลย connect ไปโอเค เชื่อมต่อกันแล้ว เดี๋ยวผมก็จะไปเปิดตัว Camera Connect ขึ้นมา Camera นี่นะครับ
แล้วมือถือมันก็เชื่อมต่อเข้าไปที่กล้อง G7X ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ Connect เข้าไปเลยนะครับ โอเคนะ ได้แล้ว ตอนนี้มันเชื่อมต่อกันเรียบร้อยแล้ว เราสามารถที่จะใช้โทรศัพท์เนี่ยควบคุมเจ้าตัวกล้องตัวนี้ได้แล้วนะครับ
เป็น Remote Shooting นะครับ กดโอเค แล้วกดโอเคปุ๊บ นี่ครับ นี่นะฮะ มาละ ภาพมาละ ผมก็หมุน นี่ใช้งานได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คืออันเดิมที่มันไม่ได้เพราะว่ามันไปจำค่าเดิมอยู่นะครับ จึ๊บ จึ๊บ ซูมเข้าซูมออก มากดถ่ายแชะ